ปี 2024 นับเป็นอีกหนึ่งปีทองของวงการภาพยนตร์ มีภาพยนตร์หลากหลายแนวที่นำเสนอเรื่องราวใหม่ๆ ทั้งแอคชั่นดุดัน ไปจนถึงดราม่าสะเทือนอารมณ์ และวันนี้ Frame Raid ได้รวบรวม 10 หนังที่โดนใจพวกเรามากที่สุดของปี 2024 มาดูกันนะครับว่าจะมีเรื่องอะไรบ้าง เราขอเริ่มจากอันดับที่ 10 กับหนังเรื่อง The Substance ผลงานกำกับของโคลาลี ฟากิต เนื้อเรื่องเริ่มต้นด้วยอลิซาเบธนำแสดงโดยเดมี่ มัวร์ ดาราเจ้าของรางวัลออสการ์ที่ถูกสังคมปฏิเสธเพียงเพราะอายุที่มากขึ้น เธอจึงตัดสินใจที่จะใช้ยา The Substance ซึ่งสามารถคืนความเยาว์วัยและความสมบูรณ์แบบของเธอกลับมา แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจที่น่าสะพรึงกลัว ตัวหนังได้นำเสนอเรื่องราวที่ทั้งหลอนและสะท้อนปัญหาสังคม ผ่านแนว Body Horror ด้วยการแสดงที่ยอดเยี่ยมจากเดมี่ มัวร์และมาร์กาเร็ต คอลลีหนังเรื่องนี้ได้เจาะลึกถึงประเด็นของอุตสาหกรรมฮอลลีวูดที่มีการแบ่งแยกอายุและความหมกมุ่นในความงาม และยังเจาะลึกในเรื่องของการมีตัวตนและคุณค่าในสังคม โดยตั้งคำถามถึงความหมายของความงาม และความสำเร็จที่วัดค่าของมนุษย์จากรูปลักษณ์ภายนอก ตัวละครของอลิซาเบธจึงเป็นภาพสะท้อนของความสูญเสียตัวตน เมื่อถูกบีบให้เปลี่ยนแปลง เพื่อให้เข้ากับมาตรฐานที่สังคมกำหนด The Substance จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังสยองขวัญ แต่ยังเป็นผลงานที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเชิงสังคม และการเมืองในโลกบันเทิง เรื่องที่ 9 Civil War ผลงานกำกับของอเล็ก การ์แลนด์ที่นำเสนอสงครามกลางเมืองของอเมริกา ผ่านสายตาของนักข่าวหญิงที่รับบทโดยเคิร์สเทน ดันซึ่งในครั้งนี้เธอได้ถ่ายทอดบทบาทที่ทรงพลัง และสะเทือนอารมณ์อย่างลึกซึ้ง นับว่าเป็นการแสดงที่ผู้ชมและนักวิจารณ์หลายคนยกย่องว่านี่เป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของเธอ ผู้กำกับการ์แลนด์ใช้วิธีการถ่ายทำแบบเชิงสารคดี จึงทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสนามรบจริงๆ ถึงแม้ว่า Civil War จะไม่ระบุเหตุผลชัดเจนของความขัดแย้งนี้ แต่ความคลุมเครือเช่นนี้กลับทำให้ผู้ชมต้องตั้งคำถามและตีความเนื้อหาตามมุมมองของตัวเอง นี่จึงเป็นหนังที่กระตุ้นให้เกิดบทสนทนาเกี่ยวกับความสำคัญของความสามัคคี และบทบาทของสื่อในสังคม โดยรวมแล้ว Civil War เป็นภาพยนตร์ที่ทรงพลังทางด้านอารมณ์และภาพ แม้จะไม่ได้อธิบายบริบทของสงครามอย่างละเอียด แต่มันกลับสะท้อนถึงการแบ่งแยกทางสังคมได้อย่างชัดเจน ผ่านการแสดงที่ยอดเยี่ยมและการกำกับที่มีเอกลักษณ์ เรื่องที่ 8 Humanist Vampire Seeking Consenting Suicidal Person ผลงานกำกับของอาริอาน หลุย ถือเป็นหนึ่งในผลงานที่มีความแปลกใหม่และแตกต่างจากหนังแวมไพร์ทั่วไป ซึ่งผสมผสานแนวคิดด้านปรัชญา และการค้นหาความหมายของชีวิตได้อย่างลงตัว ตัวหนังได้นำเสนอเรื่องราวของแวมไพร์ที่มีความตระหนักถึงปัญหาทางจริยธรรมและทางสังคม ซึ่งเธอกำลังมองหาคนที่กำลังจะจบชีวิตของตัวเอง และยินยอมให้เธอดูดเลือด สิ่งที่โดดเด่นในหนังเรื่องนี้คือการเล่าเรื่องที่ลึกซึ้งและไม่เหมือนใคร แตกต่างจากหนังแวมไพร์ทั่วไปที่มักจะเน้นความดิบเถื่อนและการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด หนังเรื่องนี้กลับให้ความสำคัญและความขัดแย้งในตัวละครหลัก ซึ่งไม่เพียงแค่แวมไพร์ที่ต้องเผชิญหน้ากับความเบื่อหน่ายในชีวิตอมตะ แต่ยังสำรวจประเด็นของการสูญเสีย และความรู้สึกว่างเปล่าในชีวิต ผ่านมุมมองของแวมไพร์ที่ตระหนักดี ว่าเธอกำลังทำสิ่งที่ผิดเพื่อหาความสุขบางอย่างในชีวิตอมตะ ความเป็นมนุษย์ของแวมไพร์จึงกลายเป็นปริศนาที่เธอต้องการหาคำตอบ หนังเรื่องนี้ไม่ได้แค่สร้างความสะเทือนใจจากตัวละครที่มีการพัฒนาอย่างลึกซึ้งเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาทางสังคมและจิตใจที่หลายคนอาจเผชิญอยู่ในชีวิตจริง เรื่องที่ 7 Long Legs ผลงานกำกับของออสกูส เพอร์กิน ถือเป็นหนึ่งในหนังสยองขวัญที่เราชอบมากที่สุดในปี 2024 โดยผสมผสานความระทึกแบบหนังแนวสืบสวนเข้ากับความลึกลับเหนือธรรมชาติ ตัวหนังเล่าเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ FBI ลีฮาเกอร์ ผู้มีความสามารถพิเศษทางด้านจิต ที่ถูกรับเลือกให้ทำคดีฆาตกรต่อเนื่อง มีชื่อว่าลองเลก ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับลัทธิซาตานและอดีตของเธอเอง การแสดงของนิโคลัส เคจในบทฆาตกรลองเลกนับว่าเป็นหนึ่งในการแสดงที่น่าจดจำของปี 2024 ตัวละครนี้ไม่ได้เพียงแค่ลึกลับและชั่วร้าย แต่ยังสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ที่บิดเบี้ยว ในขณะเดียวกัน ไมก้า มอนโร ก็โดดเด่นในบทบาทของลีฮาเกอร์ เธอสร้างตัวละครที่เต็มไปด้วยมิติและความลึกซึ้ง เธอได้นำเสนออารมณ์ที่สมจริง และดึงดูดผู้ชมได้อย่างอยู่หมัด จุดเด่นอีกอย่างคือการที่ตัวหนังใช้ประโยชน์จากจังหวะและโทนที่เป็นเอกลักษณ์ในการสร้างบรรยากาศที่เหมือนฝันร้าย เช่นการเปิดเรื่องที่เข้มข้น จนทำให้ผู้ชมหวาดกลัวในทันที โดยใช้เสียงและการตัดต่ออย่างชาญฉลาด Long Legs ไม่เพียงแต่เป็นหนังสยองขวัญที่สร้างความหลอน แต่ยังตั้งคำถามถึงความลึกลับของเรื่องเหนือธรรมชาติ และทำให้ผู้ชมต้องขบคิดแม้จะดูจบไปแล้ว เรื่องที่ 6 อโนลา ผลงานกำกับของชอนเบเกอร์ที่เล่าเรื่องราวของนักเต้นในไนท์คลับอโนลาซึ่งได้พบกับอีวาน ลูกชายเศรษฐีชาวรัสเซีย ความสัมพันธ์ของทั้งสอง เริ่มต้นจากความสนุกสนานเบาสมอง แต่เรื่องราวกลับพลิกผันไปสู่การแต่งงานที่ไม่คาดคิด และท้ายที่สุด พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากครอบครัวฝั่งอีวาน ที่ต้องการล้มล้างการแต่งงานนี้ การแสดงของแมดิสันในบทอโนราแสดงให้เห็นถึงการเติบโต และการค้นพบตัวเองอย่างน่าประทับใจ และสิ่งที่ทำให้อโนราโดดเด่น คือการสร้างตัวละครที่มีความซับซ้อน และเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ตัวหนังแสดงให้เห็นถึงแรงกดดันทางสังคม และความขัดแย้งระหว่างชนชั้น ในรูปแบบที่สนุกสนานและจริงใจ อโนราจึงเป็นภาพยนตร์ที่ทั้งสนุก สร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้ผู้ชมได้มองเห็นมิติใหม่ของตัวละคร และเรื่องราวที่ซับซ้อน เรื่องที่ 5 Challenger ผลงานกำกับของลูก้า กัวดานิโน เป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดความซับซ้อนของความสัมพันธ์ และอารมณ์ของมนุษย์ ผ่านกีฬาเทนนิส และความรักสามเศร้าในรูปแบบใหม่ ในแง่ของการเล่าเรื่อง หนังเรื่องนี้ได้ถ่ายทอดความลึกซึ้งของตัวละครทั้ง 3 ผ่านทาชิ แพทริก และอาร์ต ที่มีความเชื่อมโยงกันทั้งในอดีตและปัจจุบัน ตัวหนังเน้นถึงความซับซ้อนของความรัก ความทะเยอทะยาน และความผิดหวังที่ถูกขับเคลื่อนด้วยบทสนทนาที่เฉียบคม และเต็มไปด้วยอารมณ์ขัน สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างดราม่ากับความตื่นเต้นของฉากตีเทนนิส โดยผู้กำกับลูก้าได้สร้างฉากการแข่งขันเทนนิสให้เป็นเหมือนเวทีแสดงดูอารมณ์ที่ดุเดือด นอกจากนี้ ตัวหนังยังให้พื้นที่ที่ตัวละครแต่ละตัวได้แสดงจุดอ่อนและจุดแข็งของพวกเขา ผู้ชมจึงรู้สึกว่าไม่มีใครเป็นตัวร้ายอย่างแท้จริง ทุกตัวละครล้วนมีเหตุผลของตัวเอง จึงทำให้พวกเขาดูสมจริงและน่าสนใจ Challenger จึงไม่เพียงแต่เป็นหนังกีฬาเท่านั้น แต่ยังเป็นการศึกษาเกี่ยวกับความซับซ้อนของความรัก และการแสวงหาความสำเร็จในชีวิต ผ่านการกำกับที่เฉียบคม และการแสดงที่ยอดเยี่ยม เรื่องที่ 4 Furiosa ผลงานกำกับของจอร์จ มิลเลอร์ โดยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้าหนังเรื่อง Mad Max Fury Road และเล่าเรื่องผ่านมุมมองของตัวละคร Furiosa ที่รับบทโดยแอนยา เทเลอร์จอย และอไลล่า บราวน์ที่แสดงเป็น Furiosa ในวัยเด็ก ซึ่งในภาคนี้การดำเนินเรื่องนั้นแตกต่างจาก Fury Road อย่างชัดเจน เพราะตัวหนังใช้การเล่าเรื่องแบบแบ่งตอน และมีการกระโดดไทม์ไลน์หลายช่วง ตั้งแต่วัยเด็กไปจนถึงตอนโต แต่ถึงแม้ Furiosa จะไม่ได้มีจังหวะบู๊ที่ต่อเนื่องกันเท่ากับตอน Fury Road แต่ฉากแอคชั่นในเรื่องก็ยังคงโดดเด่น ทั้งการไล่ล่าในทะเลทรายที่ยาวนานถึง 3 วัน และฉากแอคชั่นที่ยาวถึง 15 นาที ซึ่งทุกฉากได้รับการถ่ายทำด้วยความพิถีพิถัน ทั้งยังผสมผสานสตันท์จริงเข้ากับ CGI ได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ตัวหนังยังเจาะลึกถึงจิตใจของตัวละคร โดยเฉพาะการต่อสู้ภายในจิตใจของฟูริโอซาระหว่างความหวังกับความแค้น และยังสะท้อนถึงประเด็นที่เกี่ยวกับความยุติธรรมในโลกที่ไร้มนุษยธรรม โดยรวมแล้วฟูริโอซาเป็นหนังที่มาขยายตำนานแมดแม็กซ์ไปสู่อีกขั้นของความยิ่งใหญ่ เรื่องที่ 3 ลาคิเมล่า ผลงานกำกับของอลิส โลวาเคอร์ เล่าเรื่องราวของอาเธอร์ ชายหนุ่มที่ยังยึดติดอยู่กับอดีตและความเจ็บปวดจากความรักที่สูญหายไป และเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโทมบาโลลิ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ขโมยโบราณวัตถุจากสุสานโบราณ แนวคิดของหนังเรื่องนี้ได้สะท้อนถึงการต่อสู้ทางจริยธรรม ระหว่างการแสวงหาความสุขส่วนตัว และการเคารพต่อประวัติศาสตร์ของผู้ล่วงลับ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของความหวังและความสิ้นหวังที่ตัวละครนี้แบกรับไว้ อีกจุดที่โดดเด่นคือการกำกับภาพและการออกแบบที่มีเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โทนสีเหลืองและเขียวที่อบอุ่น หรือการออกแบบฉากที่สะท้อนวิถีชีวิตของชาวชนบทในยุค 80 ซึ่งทางทีมงานได้นำเสนอความสมจริง ผ่านการถ่ายทำในสถานที่จริง รวมถึงการสร้างสรรค์บทสนทนาที่มีความหมายอันลึกซึ้ง ลาคิเมล่าจึงเป็นมากกว่าเรื่องของการขโมยสมบัติ แต่มันยังเป็นบทกวีเกี่ยวกับชีวิต ความทรงจำ และความหวังในการค้นหาสิ่งที่สูญหายไป แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเป้าหมายที่ไม่มีวันสำเร็จ แต่ตัวละครและผู้ชมก็ยังอดไม่ได้ที่จะเดินทางไปกับมัน อันดับที่ 2 Alien Romulus ผลงานกำกับของเฟเด อวาเรส เป็นหนังจากแฟรนไชส์เอเลียนที่กลับมาทวงคืนบัลลังก์ของราชาสัตว์ประหลาด โดยในภาคนี้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรน หญิงสาวที่ทำงานในเหมืองบนดาวเคราะห์อันมืดมิด เธอฝันถึงการหลุดพ้นจากการกดขี่ของบริษัท แต่แผนการหลบหนีของเธอกลับทำให้เกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงที่ไม่มีใครคาดคิด สิ่งแรกที่ทำให้แฟนเอเลี่ยนอย่างพวกเราตกหลุมรักหนังภาคนี้ ก็คือการที่มันได้กลับสู่รากเหง้าของแฟรนไชส์โดยมีการผสมผสานของภาคแรกเอเลี่ยนปี 1979 เข้ากับความแอคชั่นของเอเลี่ยนปี 1986 และเพิ่มฉากที่แฟนๆ หลายคนรอคอย เช่นการกลับมาของซีโนมอร์ฟในรูปแบบที่ดุร้ายและน่าสะพรึงกลัว ควบคู่ไปกับการรักษาโทนความสยองขวัญแบบดั้งเดิม และการสร้างบรรยากาศที่กดดันอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ตัวหนังยังแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญในการพลิกแพลงเรื่องราว โดยไม่ยึดติดกับมาตรฐานของฮอลลีวูดในการเอาใจผู้ชม โดยรวมแล้ว Alien Romulus ถือว่าทำได้ดีมากๆ ในการเชื่อมโยงอดีตและอนาคตของแฟรนไชส์และกลายเป็นหนึ่งในภาคที่น่าจดจำที่สุดของแฟรนไชส์ และมาถึงที่อันดับหนึ่งของเราครับ Dune Part 2 ผลงานกำกับของเดนิส วิลเนิฟที่กลับมาสานต่อเรื่องราวของพอล อาเทดิส หลังการล่มสลายของบ้านอาเทดิส ด้วยพลังการเล่าเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และลงลึกถึงรายละเอียด หนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางของพระเอกตามสูตรเดิมๆ แต่ยังตั้งคำถามถึงบทบาทของผู้นำ ซึ่งพอลพยายามที่จะหาความสมดุล ระหว่างการล้างแค้นและการป้องกันการนองเลือด จากคำพยากรณ์ที่อาจเกิดขึ้นจากตัวเขาเอง ในแง่ของงานสร้าง หนังภาคนี้ยังคงความยิ่งใหญ่ในแบบฉบับของเดนิส วิลเนิฟไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายภาพที่ตระการตา โดยผู้กำกับภาคเกรก แฟลเชอร์ หรือดนตรีประกอบที่สร้างอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้งโดยฮันส์ ซิมเมอร์ ที่มาเพิ่มมิติให้กับความแตกต่างของตัวละครและฉากการต่อสู้ เช่นการขี่หนอนครั้งแรกของพอล และการโจมตีของกองกำลังฮาคอนเนน ซึ่งสร้างความตื่นเต้นและความเร้าใจให้กับผู้ชมได้อย่างเต็มที่ อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นก็คือการพัฒนาตัวละครของพอล อาเทดิส ที่รับบทโดยทิโมธี ชาลาเม่ หรือตัวละครชานิที่รับบทโดยเซนดายา ซึ่งมาทำให้เรื่องราวของความรักของเธอกับพอลมีน้ำหนักและมีความสำคัญมากขึ้น โดยรวมแล้ว Dune Part 2 ยืนหยัดในฐานะหนังไซไฟที่ยิ่งใหญ่ และยังสำรวจจิตใจของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง พวกเรา Frame Raid จึงขอยกให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดในปี 2024 ครับ และนี่ครับก็คือ 10 หนังโปรดของพวกเราในปี 2024 ซึ่งแต่ละเรื่องก็มีเสน่ห์และความน่าตื่นตาตื่นใจที่แตกต่างกันออกไป แล้วคุณล่ะครับ หนังปีนี้จะเป็นเรื่องไหนที่เป็นเรื่องโปรดของคุณ มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ และถ้าหากชอบคลิปของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Frame Raid ขอตัวลาไปดูหนังก่อน สวัสดีครับ